สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะ มาพี่น้องคลิปนี้จะเอาเลข จะเอาเลขของ อาจารย์ฉลองเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ฉลองงวดที่แล้วเขาหกสามตรงๆเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาเลข คนเมืองตรังให้เนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์ฉลองกับคนเมืองตรังเนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะ อ้วนคลิปนี้เนาะงวดนี้เนาะอาจารย์ แล้วก็สิให้อั่น สิให้เลข ที่ไปนั่งเอาเนาะค่ะเนาะไทไทบ้านไทบ้านข้อยนี่ล่ะเพิ่นไปนั่งเอา งวดก่อนเพิ่นได้หกห้าสามเนาะค่ะเลขเพิ่นออกห้าหกสามเนาะ แต่ว่าข้อยบ่ได้ซื้อนำเพิ่นงวดนี้ไปนั่งเอามาได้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 มาแล้วค่ะ เพิ่นไปนั่งเอามาได้มาแล้ว สามตัวหางเดียวเด้อค่ะเด้อรอเด้อค่ะเด้อรอรอฟังเนาะรอเบิ่งเนาะเอาอันนี้ก่อนเนาะ เอาเลขของอัน ของอฉลองก่อน อฉลอง หนึ่งมียอ หกแปด เอาก็คือเอาปากกาแดงเขียนแล้วข้อยก็ได้เนาะ อืม ที่แม่นเนาะ หลงๆลืมพี่น้องอย่าถืออย่าซาเด้อ <laughs> บ่ได้เขียนปากกาแดงแต่อันนี้อย่างเดียวอันนี้มาเขียนแดงเฉยอยู่ อาจารย์ฉลองวิ่งบน บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะค่ะเด้ออาจารย์เพิ่นให้มาเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ วิ่งบน หกกับหนึ่ง หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า หกเก้า หกศูนย์ เก้าหนึ่งเก้า หกหกเก้า เก็บหนึ่งเก้า ทีนี้วิ่งล่าง วิ่งล่าง หกกับสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง สี่สามสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่สาม ข้อยก็เป็นจั่งใดค่อยออกปากกาแดงเขียนเนาะข้อยก็ได้นี่แหม พี่น้องเฮ็ดใหม่ก่อน อืม เน้นที่หนึ่งนะคะทุกคนนะ วิ่งล่างนี่เน้นที่หก หกศูนย์เน้นที่หกศูนย์กับสี่สามนะคะ หนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่งเก้าค่ะ นี่ค่ะของอาจารย์ฉลองเมื่อก่อนเข้าหกสามตรงๆนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวลงของ คนเมืองตรังเนาะค่ะเนาะ คนเมืองตรัง เมืองตรัง อันนี้ก็บนเป็นบนล่างเป็นล่างให้กันค่ะบน เก้ากับสี่ หนึ่งเก้า สี่เก้า หนึ่งสี่ หกสี่ ล่าง หนึ่งกับเจ็ด มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง ตัวเน้น เน้นที่เจ็ดหนึ่ง กับหนึ่งห้านะคะ อันนี้เน้นที่หนึ่งค่ะ นี่เน้นที่เก้า เน้นที่สี่เก้ากับหนึ่งเก้าค่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอเลยค่ะเด้อ วันนี้ ก็พอสิให้เลขอันนี้อยู่เนาะ นี่ แล้วพี่น้องแคปหน้าจอออเดอร์ขอสิเขียนเลขอัน เลขเพิ่นไปนั่งเอางวดที่แล้วให้ได้มาอันหกห้าสามนะคะเด้อบัดนี้เด้อ แคปไว้เนาะค่ะเนาะ เอาให้เวลาแคปจ้า อฉลองหนึ่งเมยหกแปด เอาวันนี้ก็คือบ่เขียนวันวันเวลา วันที่โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยข่อยก็เป็นจังซี่หนึ่ง เมย หกแปด อืมข่อยก็ได้เนาะ หลงลืมลืม อฉลองหนึ่งเมยหกแปดวิ่งบนหกกับศูนย์เน้นโอ้หกกับหนึ่งเน้นที่หนึ่งนะคะ จับคู่ให้มีหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกเก้าหกศูนย์ เลขสามตัวมีเก้าหนึ่งเก้าหกหกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเน้นที่เก้าหนึ่งเก้านะคะ วิ่งล่างหกกับสี่เน้นที่หกมีหกศูนย์สี่ศูนย์ เอามีหกศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์สี่สามเน้นที่หกศูนย์กับ สี่สามนะคะ นี่คนเมืองตรังบน เก้ากับสี่เน้นที่เก้ามีหนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งสี่หกสี่เน้นที่หนึ่งเก้ากับสี่เก้านะคะ เอาตรงกันที่พี่น้องเห็นไหมเนาะ หนึ่งเก้าตรงกันเลย เขาก็ซื้อลอตเตอรี่สองเก้าไว้หลาย ไว้หลายไปอยู่ ล่าง หนึ่งกับเจ็ดเน้นที่หนึ่งมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเน้นที่หนึ่งห้ากับเจ็ดหนึ่ง นะคะทุกคนนะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้วเด้อ แคปหน้าจอแล้วเนาะ เอาพี่น้องมานี่ ขอสีเอาเลขอันนี้ให้ เลขเพิ่นไปนั่งสมาธิเลขอันเอียงก่อนเลข เพื่อนเอียงก่อนหลัง ที่เพิ่นนุ่งขาวนุ่งขาวมันเป็นนางเอานะคะเนาะเลขเลขเอิ่นว่าเลขปู่ดีก็เนาะเพราะว่าเลขปู่ตา เลขปู่ย่าซั่นดอก เลขปู่ย่าซั่นดอกข้อยก็ได้เนาะเขียน เลขปู่ย่า หนึ่ง มียอ หกแปดอีกแล้วข่อยอีกแล้วโอ้ยเนาะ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 เฮ้อ ข่อยก็ได้เนาะอืม อืม หนึ่งมียอหกแปด มีหางเดียวนะคะทุกคนนะ ได้มาห้า แปดสามพี่น้องตาเลนเอาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องตาเลนเอาเด้อ หางเดียวค่ะ ตาเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ เด็กปูยาเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ไปคลิปนี้แล้วค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมค่ะขอให้พี่น้องที่เขามารับชม มีโชคมีลาภถูกหวยซ้ำตรงตรงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ